ที่เบื่อกับการลุ้นกราฟ แต่ลุ้นไปลุ้นมาก็ไม่ค่อยได้ตังค์เนี่ยมาฟังคลิปนี้ครับ ผมเจอคำตอบของตลาดแล้ว ทุกเดือนเนี่ยมากบ้างน้อยบ้าง แต่ไม่มีเดือนไหนเลยที่ติดลบ ในปีแรกที่ผมรู้จักกับ grid คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผมพิสูจน์โดยการเทรด grid ด้วยมือของผม หนึ่ง ปีเต็ม ผลลัพธ์ก็คือมันเป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกสบายใจมากๆ และรู้สึกว่าผมเจอคำตอบของตลาดแล้ว ว่าผมจะอยู่กับเขาได้อย่างเสถียรได้ยังไง เห็นว่าทุก ๆ เดือนเนี่ยมากบ้างน้อยบ้าง แต่ไม่มีเดือนไหนเลยที่ติดลบ ในปี สองพันยี่สิบสอง ผมก็เลยลองไปทำกับ Cypto ปรากฏว่าก็นั่นแหละครับเริ่มที่ สามร้อย เหรียญแล้วก็ซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มเพราะวางแผนไปแล้วว่าไม่เหลือศูนย์ไม่ยอมแพ้มีไม้รอซื้อสะสมไปเรื่อยๆ ถ้ามันลงต่อ นี่คือเหรียญ บี ซี เอส ที่ผมทำไป และพอเวลาผ่านไปตลาดก็เงียบไปหลายเป็นปีอะอยู่ดีมันปืดขึ้นมาเห็นไหมครับเร็วมากเลยกลับมาที่แนวต้าน ผมก็เลย take profit ได้ที่เคยค้างไว้ได้หมดเลย แล้วก็เป็นกำไร แล้วมันกวนมากเลยพอมันขึ้นมามันลงต่อเห็นไหมครับเนี่ยตลาดเป็นอย่างเงี้ยและนี่คือหลักฐานเห็นไหมครับว่า take profit มากสุดของผมคือ สามร้อย เหรียญชุดนี้ ชุดอื่นๆก็จะน้อยกว่า สามร้อย เหรียญเพราะว่าลดหลั่นกันไป คุณก็สามารถทำแบบนี้ได้แค่คุณต้องวางแผนแบบที่ผมวางไว้ก่อน ไม่เป็นศูนย์ไม่ยอมแพ้อย่างปี สองพันยี่สิบห้า มันก็มีช่วงเวลาให้อึดอัดคือผมเทรดน้ำมันใช่ไหมเนี่ยต้นปีเนี่ยโอ้ตลาดเนี่ยเป็นขาลงมาเรื่อยๆเลยมันก็เลยรีด cash flow ได้น้อย แต่พอมันเด้งกลับมาเพราะมีสงครามกราฟมันเด้งกลับมาเข้าหาค่าเฉลี่ยของมันเดือนเดียวได้ แปดเปอร์เซ็นต์แต่ว่าผมไม่รู้มาก่อนหรอกว่ามันจะมีสงคราม ผมแค่วางแผนไปตามเกมของผมเพราะตลาดมีขึ้นมีลงเดี๋ยวสุดท้ายถ้าเรารอได้ตลาดก็กลับมา เราก็สามารถหลุดดอยได้แน่นอน นี่คือวิธีการที่เราจะสามารถเทรดได้อย่างสบายใจ ไม่ต้องมาคอยลุ้นวางระบบที่เหลือให้ตลาดมันทำงานให้เรา